สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกชาว Forexfusion ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอวิเคราะห์กราฟ ประจำสัปดาห์นะครับ ตัวนี้เราจะใช้ Harmonic Pattern อย่างเดียวนะครับ เป็นตัว วิเคราะห์หาจุดที่เราจะ เทรดนะครับ จุดที่เราจะ เข้าทำกำไรนั่นแหละ เนาะตัวนี้เราใช้ Harmonic อย่างเดียวเพื่อที่จะให้ทุกท่านเนี่ยที่ได้เรียนรู้ผ่าน ช่อง YouTube เนี่ยนะครับ ได้มีเขาเรียกว่าตัวอย่างมี case study หลังจากที่เรียนฟรีไปแล้วครับ อย่างน้อยๆก็มี พวกคลิปวิดีโออะไรที่อัปเดตให้ นะครับ เพื่อให้ได้ไอเดียและมุมมองอยู่ตลอดเวลา นะครับมาเริ่มกันเลย การวิเคราะห์เนี่ยเราจะวิเคราะห์เน้นไปที่คู่หลักนะครับ เป็นคู่หลักซะส่วนใหญ่ แล้วก็จะมีทองคำแล้วก็มีคริปโต currency โอเคเนาะส่วน คู่อื่นๆเนี่ย มันเดี๋ยวมันคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะเอาแค่นี้ก็พอนะครับ โอเคอ่ะ AUD USD นะครับ เปิดกราฟมาเริ่มจากการที่ เราตี trend line ก่อนนะครับก็ โฟกัสที่ swing high หรือ low สักจุดหนึ่งนะครับลากไปแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ดูเพิ่มว่าเราสามารถที่จะตี มุมอื่นได้อีกไหม นะครับสมมติผมตีอย่างเงี้ย ได้แล้วเนาะ โอเค น่าจะประมาณนี้ในระดับ day นะครับ พยายามตีจาก time frame ใหญ่ๆ ไล่มาแต่ month week day นะครับ ค่อยๆ ไล่ลงมาคือตีจาก month ก่อนแบบนี้ก็ได้ หรือจะ start ที่ day แล้วก็ค่อยๆ ไล่ย่อยลงไป 8 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง อย่างนี้ก็ได้ โอเคเนาะ เช่นผมไล่จาก day เนาะผมก็ค่อยๆ ปรับลงมา 8 ชั่วโมง ผมก็จะดูว่าเอ๊ะผมสามารถที่จะ ตีมุมไหนเพิ่มเติมได้อีกไหม ก็จะเห็นว่านะครับราคาเนี่ยมันมีการวิ่งขึ้นมาชนที่ตัว channel line ด้านบนใช่ไหมครับ ลองเช็คนิดหนึ่งว่ามันมี pattern harmonic หรือไม่นะครับ ตัวนี้เราจะมองให้มันเป็น shark pattern เนาะ เฮ้ย ไม่สิ ตัวนี้ไม่หลุดมองเป็น harmonic pattern นี่แหละ โดยผมจะกำหนดจุดนี้ให้เป็นจุด B นะครับ ตัวนี้เป็น B เนาะ ตัวนี้เป็น C นะครับ แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็น A เนาะ กฎหลักของเราก็คือ x ต้องสูงกว่า b นะครับ นั่นหมายความว่า x เป็นตำแหน่ง นี้ก็ได้ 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 ถูกไหมก็ลองวัดดูครับ ถ้าเราเอา x ตำแหน่งนี้ส่งผลให้ b พัก 88.6 นั่นหมายความว่า pattern นี้จะต้องจบที่ตรงนี้ครับ แต่ปรากฏว่ามันจบได้ไหมมันจบไม่ได้เนาะหมายความว่าเอา x ตรงนี้ไม่ได้เว้ย ขยับมาเอา x ตรงนี้ครับ ถ้า x ตรงนี้ส่งผลให้ b ผมพักเท่าไหร่ครับ พัก 50 ถ้าพัก 50 d ต้องจบ 88 88 จบไม่ได้จบดีที่ 113 มันจบได้ไหม จบไม่ได้ หมายความว่า x ตรงนี้ไม่ได้ละผมเอา x ตรงนี้ครับ ถ้าเราเอา x ตรงนี้ b พักถึงไหมครับ b พักไม่ถึง 38.2 เลย นะครับ b พักไม่ถึง 38.2 หมายความว่าชุดนี้ไม่มี harmonic ครับ คือไม่สามารถที่จะ มองเป็น harmonic pattern ได้ เนื่องจากว่า b มันพักไม่ถึง 38.2 เห็นไหมครับ มันพักไม่ถึงเว้ย มันก็เลยเป็น harmonic ไม่ได้ นะครับ แต่เรารู้ว่าโอเค เฮ้ย มันชนตรงนี้แล้ว มันน่าจะแบบ ย้อยลงมาที่ แนวนี้ใช่ป่ะ หรืออาจจะขึ้นต่อ อันนี้ไม่รู้เนาะ แต่เราคิดว่า เอ๊ะ มันน่าจะย้อยลงหรือเปล่า แต่เราไม่มีจุดเล่นเพราะว่ามันไม่มี harmonic ใช่ไหมครับทีนี้เรามาดูครับ ในระดับ 8 ชั่วโมงเนี่ย แนวนี้ครับ มันเป็นโซนเนาะ มันเป็นโซน มันเป็น supply อยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เงื่อนไขคือราคาชน channel line บวก supply แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราอยากจะเล่นเนาะ คือเราอยากจะเข้า sell เพื่อลงมาด้านล่างเนาะ ทำไงดีครับ ไปที่ 30 นาทีครับ คือ time frame ย่อยนี่แหละ เราจะรอให้เขาเกิดพฤติกรรมเป็นแบบอย่างเงี้ยครับ เป็น harmonic ใน time frame ย่อย ส่งแบบประมาณนี้ครับ เนี่ย แล้วเราค่อยหาจังหวะ ในการ sell โอเคไหม คือในกรณีที่เราไม่สามารถหา pattern ได้เลย เราก็ต้องทำแบบนี้นะ ไม่ใช่ว่าหาไม่ได้ก็จะคะยั้นคะยอให้มันเป็นอย่างนี้ มันก็ไม่ใช่ โอเคนะครับแผนที่ 1 ก็คือเราจะรอให้เขาดีดขึ้นมานะครับ ดีดขึ้นมาแล้วเราก็จะค่อยหาจังหวะในการ sell นะ โอเค แต่ไม่มี harmonic pattern ถัดมานะครับ ถ้าสมมติว่าเคสนี้มันวิ่งขึ้นต่อล่ะครับ มันจะ ขึ้นได้ถึงไหน ขึ้นได้ถึงไหน ก็จะมีโอเค มีตรงนี้ครับที่เป็นโซนรอไว้อยู่ ลองเช็คซิว่าชุดนี้มันสามารถที่จะมองเป็น ABCD ได้ไหมนะครับ ชุดนี้พัก 61.8 BC extension จบ 161.8 อย่าลืมเช็ค ระยะ จริงด้วย ผลปรากฏว่านะครับ D point ของ Harmonic AB เท่ากับ CD จบที่บริเวณนี้ จบที่บริเวณนี้ เพราะฉะนั้นแล้วมันอาจจะขึ้นต่อ มาที่แนวนี้ค่อยลงจริงๆก็ได้ เพราะฉะนั้นเส้นนี้เราอาจจะลบทิ้ง พิจารณาตรงนี้แทน ก็คือโซนนี้ไม่เล่นละ เล่นตรงนี้ดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย นะครับ ทีนี้เสริมให้เราจะอธิบายในมุมมองของ มุมมองของ RTM หรือว่า Smart Money Concept เนี่ย ก็จะเห็นว่าแนวนี้นะครับ มันมีการทำลักษณะ high พอๆกันเนาะเนี่ยครับ ตัวนี้เราจะเรียกว่า liquidity ซึ่งถ้าตรงนี้มันทำ high หรือ low พอกันหรือเป็น liquidity เนี่ย แนวโน้มมีโอกาสสูงมากที่เขาจะทำลายขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปเก็บ stop loss แล้วค่อยลงจริงๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราสามารถตี three drive ได้ด้วย เห็นไหมครับ เราสามารถตี three drive ได้ด้วย ได้1ได้2ไม่แน่ได้3อาจจะแบบแต่ไม่แน่ครับ แต่ไม่ได้บอกว่ามันจะขึ้นไปเลยนะครับ มันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับ ลงมา test ที่ตรงนี้ครับ แล้วก็ sideway รอบหนึ่งขึ้นต่อแบบนี้ได้นะครับ ผมไม่ได้หมายความว่ามันต้องขึ้นเลยนะ เขาอาจจะลงมา test ที่แนวนี้แล้วค่อยขึ้นต่อก็ได้ เนี่ยอาจจะลงมาที่แนวนี้แล้วค่อยขึ้นก็ได้ เข้าใจเนาะเราดู liquidity คือดูแค่ว่า เฮ้ยโซนนี้มันมีโอกาสที่จะทำลายนะ แต่ทำลายตอนไหนไม่รู้ แต่มีโอกาสที่จะทำลาย โอเคนะครับ ถ้าเราอ้างอิงจาก harmonic pattern นั่นหมายความว่าเราต้องรอเล่นที่แนวนี้นั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้ ถัดมา EUR GBP นะครับก็เริ่มจากการตี channel line ก่อนนะครับ โอเค ก็เอาตรงนี้แล้วกันปึ๊บอ่ะตรงไหนตีเพิ่มได้ไหมลองดู อันนี้อีกไกลเนาะผมเอาแค่นี้แล้วกัน ปรับไปที่ 4 ชั่วโมงครับ 4 ชั่วโมง ถ้าเราดู 4 ชั่วโมงเนี่ย หมายความว่าโซนที่เราจะเล่นเนี่ยคือ แนวนี้เลยใช่ป่ะ เพราะว่า channel line มันอยู่นี่ไง ก็ต้องรอเล่นนี่ใช่ป่ะ เออ มี pattern ไหมฮะ มองเป็น harmonic pattern ได้ไหม แบบนี้ครับ เนี่ย มองออกไหมลองเช็คดูครับ ลองเช็คดูปึ๊บปึ๊บปั๊บได้ไหมปั๊บได้ด้วยครับ สัดส่วนสวยงาม เพราะงั้นเนี่ยตัว EUR GBP ก็ถ้าขึ้นมาก็อาจจะขึ้นมาในรูปแบบของTarget Pattern นะครับ ในระดับ 4 ชั่วโมงนะครับทรงนี้ ในระดับ 4 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งมันอีกนานอะถูกไหมเพราะโอ้โห ดูดิ อีกตั้งเท่าไหร่ครับ อีกตั้ง600กว่าจุด ซึ่งใครที่พอร์ตเล็ก ๆ อย่างเงี้ยครับ ก็เทรดไม่ได้หรอก รอไม่ไหวครับ เทรดไม่ได้รอไม่ไหว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องซูมนะครับ เข้าไปใน time frame ย่อยๆ เพื่อหาจังหวะเล่นนะครับ อันนี้ผมจะใช้ความรู้อื่นๆเข้ามาประกอบนะ ผมเห็นตรงนี้มี imbalance นะครับ มีแรงเทขายค่อนข้างชัดเจนเนาะเพราะฉะนั้นโซนเนี้ยก็ใช้ได้นะไม่ได้บอกว่าแข็งแรงก็โอเคอะน่าเสี่ยงนะครับทีนี้ปรับไปที่ H1 ที่ตำแหน่งนี้ผมตี three drive ได้ นะครับ ตรงนี้เป็น drive 1 drive 2เอ๊ะ drive 3ตรงนี้หรือเปล่า จาก Fibo retracement ครับ extension ต่อ ปรากฏว่านะครับ มีการซ้อนทับกันของแนว Fibo เนี่ย ที่บริเวณนี้ ก็ไม่แน่อาจจะ วิ่งชนตรงนี้ลง หรือลงนิดนึงแล้วขึ้นต่อได้ไหมได้ หรือลงเลยได้ไหมได้ นะครับน่าสนใจ ตรงนี้เรามองเป็นA B C D ได้ไหม ตรงนี้พักเท่าไหร่ ตรงนี้พัก 50ไม่ได้ละ แต่เรามองเป็น shark pattern ได้ครับ ลักษณะนี้ครับ เข้าใจปะ เห็นไหมครับ เริ่ม advance แล้วนะ ตรงนี้น่าสนใจที่จะ sell ครับ เนื่องจากว่าตรงนี้มันเป็นโซนที่มี imbalance บวก Price Approaching หรือว่า Three Die นั่นเอง อันนี้เป็นเนื้อหาของ RTM นะ เราเอา RTM เข้ามาช่วยนะครับในการเล่น แต่ถ้าเราจะ บอกคือยึดตามหัวข้อวิดีโอนี้ว่าเป็น Pure Harmonic Pattern เนี่ย เราก็ต้องรอที่โซนด้านบนนะครับ ที่ตรงนี้ เพราะว่าเป็น D point Shark นั่นเอง โอเคต่อนะครับ ก็อย่างที่บอกเนาะ ถ้าเราใช้เนื้อหาของ RTM เข้ามาช่วยนะครับ เราก็จะมีจุดเล่นในจุดนี้ แต่ถ้าเรามองในมุมมองของ Harmonic ก็สามารถที่จะมีจุดเข้าได้เช่นเดียวกัน โดย Harmonic จะมองเป็น C ของ Shark นั่นเอง โอเคเนาะ ถัดมา EUR USD นะครับปรับไปที่ระดับ Day ครับ ตี Channel Line ปรากฏว่าไงครับ โอ้โห ติดเพดานบนพอดีเลย ตีเพิ่มครับ ตีได้ไหมไม่ได้ โอเค ก็จะได้ รู้สึกจะได้แค่นี้อ่ะ ติดเพดานบนแล้วนะครับ แต่ว่าเหมือนแรงยังมีอยู่เลยอ่ะ มันไม่น่าจะลงแน่ๆ ไม่น่าจะลงให้เราแน่ๆเล่นไหม ดูระดับ week ก่อนครับ ดู week ก่อน ในระดับ week เนี่ย ตัว EUR เราเนี่ยยังอยู่ตรงกลางกรอบอยู่เลยนะครับ รอสักครู่ครับ เดี๋ยวดู week อีกรอบหนึ่งหาโซนก่อน คือถ้าเป็นเคสอย่างเงี้ยครับ อยู่กลางกรอบเนาะ แล้วทีเนี้ยมันไม่รู้จะเทรดยังไงอย่างเงี้ยครับ ผมก็จะ ใช้เรื่องของโซนเข้ามาช่วยละ คือพอ Channel Line เนี่ยมันยังอีกไกล เช่น Channel Line ต้องเล่นตรงนี้ใช่ปะ กว่าจะได้เล่นใช่ไหมครับใจขาดตายพอดีทำยังไงเราถึงจะมีออเดอร์อะไรเงี้ย ก็เริ่มจาก ก็เริ่มจากโซนนี่แหละ ง่ายสุดละครับก็จะมีตรงเนี้ยที่เห็นว่ามันมี imbalance เนาะ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างใหญ่อย่างเงี้ย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นัก นะครับ ทีนี้เราก็ไปที่ day ครับ หา ค่อยๆหานะครับ ค่อยๆไล่ตีให้มันสวยงามให้มันมีความ smooth นะครับ เช่นตัวผมเองก็รู้สึกว่าตรงนี้แหละมั้ง เนี่ย เห็นไหมครับ นะตรงนี้แหละ โอเค ทีนี้ถัดมาครับ หลังจากที่เราได้โซนได้อะไรแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะครับ เราก็มาหาตัว Harmonic Pattern ตัวนี้เราเขาเรียกว่าเห็นไหมครับ มันวิ่งลักษณะแบบเหมือน ABCD ไหม ลองดู ตัวนี้พักเท่าไหร่ครับ พัก 78.6 BC extension จบ 127.2 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย PRC ของ ABCD คืออยู่ตรงนี้ ก็คือขึ้นมาแตะแล้วว่างั้น นะครับ ขึ้นมาจบแล้วว่างั้น ที่เหลือเนี่ยคือจะลงหรือไม่ลง เพราะเนี่ยถ้าเราอยากจะเล่นหรือพอร์ตใหญ่จริงๆ ก็คือเราต้องวางออเดอร์แบบประมาณนี้ครับ stop loss ก็เหนือโซนไปเลย อันนี้คือวิธีการที่แบบวางออเดอร์แบบ คือจะเล่นเลยอะ แต่แน่นอนครับว่ามัน day อะใครมันจะพอร์ต ใหญ่เล่นขนาด day ได้วะอะไรเงี้ย ตัวนี้มองเป็น harmonic ได้นะครับลองดู ชุดนี้พัก 78.6 จบ butterfly พอดี จบที่เดียวกันกับ ABCD เลยครับ จบที่เดียวกันกับ ABCD เลยครับแน่แต่อย่างที่บอกครับ แค่ D point ของ harmonic อย่างเดียวอ่ะมันไม่พอเว้ย มันต้องมีอื่นๆอีก นะครับ มันต้องมีอื่นๆอีก แล้วยิ่งขึ้นมาเป็นแท่งตันแบบนี้นะ โอ้โห โอกาสลงนี่ยากมาก เพราะฉะนั้นแล้วเบ็ดเสร็จสรุปแล้วกัน ทุกอย่างเนี่ยมันจบตรงนี้เนาะ แต่ว่าเราอาจจะต้องรอฟอร์ม QM แล้วกันนะครับ รอการเสียทรงที่โซนนี้แล้วค่อยหาจังหวะเล่นจะดีกว่า โอเคเนาะ เราจะไม่สวนทันที เพราะว่า 1 time frame มันใหญ่นะครับ ไม่ค่อยคุ้มที่จะเสี่ยง 2 ก็คือราคาวิ่งขึ้นมาค่อนข้างเป็นแท่งตัน นะครับ 4 ก็คือ2 3 เนาะ ไม่มี divergence ก็เลยยังไม่เล่น แต่ทรงกราฟนี่เหมือนหมดแรงแล้วนะครับ คล้ายๆจะเป็น compression แล้วนะ มันเหยียบหัวกัน แต่เดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่ง ถัดมาในส่วนของ GBP USD นะครับเราเริ่มจากการตี channel line นะครับ เรื่องการตีเราก็เห็นว่า โอ้โห ราคานี่อยู่ กลางกรอบเลยใช่ไหม เนี่ยกลางกรอบเลยเนาะโอเค เราก็ต้องมาหาครับ หาโซนที่เราจะเล่น ปรับไประดับ V ครับ ก็จะเห็นว่ามีโซนนี้นะครับ ที่น่าสนใจ ถัดมาก็จะเป็นแนวนี้ มี2แนว คิดว่าน่าจะเอาไม่อยู่โซนเนี้ย ไม่มีโซนสวยเลยนะจริงๆคือถ้าสมมติว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยถ้าผมตัดสินใจไม่ได้นะ ผมจะใช้เนื้อหาของ RTM เข้ามาดู ก็จะเห็นว่าพวกเนี้ย รู้สึกว่ามันเป็นโซนที่ไม่แข็งแรงเลย นะไม่มีโซนไหนที่มี imbalance ชัดเจน ไม่มีโซนไหนที่แบบ เป็น imbalance แล้วมี liquidity อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ น่าจะเอาไม่อยู่เลยแบบน่าจะ ปิ้งแป้งไปเลยอะแต่ถ้าเราระดับ B โอเค มีโซนเนี้ยใช้ได้ เนี่ยสองโซนเนี่ยใช้ได้ แต่ระดับ day นี่คือ มั่วมากเลย แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมครับ มันโอเค ตรงนี้มันเป็นโซนที่มี imbalance ก็จริงแต่ดูราคาเลยครับ คือแบบเหมือนมันอยากจะไปมากๆเลยอะ <laughs> เหมือนอยากจะไปมากๆเลยอะ ประมาณนั้นประมาณนั้น ถ้าเอา RTM มาจับนะ โซนที่น่าเล่นจริงๆของGBP USD เนี่ย เอาส่วนตัวนะ ผมชอบ ตรงนี้ผมมองเป็น liquidity เลย ส่วนตัวเนี่ยผมชอบโซนนี้มากกว่า โซนนี้เลยนะ ข้างบนเลยอะตรงนี้เรามองเป็น liquidity ทั้งหมดเลย แล้วก็รอเล่นตรงนี้ นะครับ ตัวที่มันพอที่จะใช้ได้ก็ตรงเนี้ย ถ้าเราจะเล่นตรงนี้เนาะ เห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้มันมีสวิงรอไว้อยู่แล้ว นี่ตรงนี้มันมีสวิงรอไปแล้ว เพราะเนี่ยผมจะรอฟอร์มแบบนี้ครับ รอวิ่งขึ้นมา อ้าว เราจะรอให้ราคาเนี่ยวิ่งขึ้นมาปุ๊บชนตรงนี้นะครับ แล้วย่อ พอมันย่อปุ๊บเนี่ย มันจะเกิด high พอๆกัน ถูกไหมครับ มันจะเกิด high พอๆกัน เนี่ยมันจะกลายเป็น liquidity ละ เพราะฉะนั้นโซนนี้มีโอกาสสูงมากที่มันจะทิ้งตัว โอเคปะแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยไม่รู้เลย ไม่รู้เลย คือเอาตรงไม่รู้เลยว่าจะไปทรงไหน ถามว่าวัด A B C D ได้ไหมได้ นะครับ ได้เนี่ยสุดแล้วด้วย น่าจะ A B C D จบนี้แหละ แต่จะลงให้หรือเปล่าเนี่ย อีกเรื่องหนึ่ง นะครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้น GBP USD ขออนุญาตข้ามแล้วกัน เพราะว่ามา pattern มันไม่ชัดเจน เนาะ อ่ะในส่วนของUSD CAD อ่ะ ไปฮะ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค ทีนี้ก็หาโซนครับ ก็จะมีตรงนี้เป็นโซน ก็มีตรงนี้เป็นโซน มาแล้ว ทีนี้ถัดมานะครับ ก็ เช็คในเรื่องของตัว harmonic pattern นะครับมา พัก 70.7 ตัวนี้มองเป็น deep การเล่ได้ครับ นี่จบ จุด6ตรงนี้ก็เป็นโซนที่โอเคนะครับ สวยราคาวิ่งลงมาเนี่ยเห็นไหมครับ เป็นลักษณะแบบฟันปลา แล้วก็มีฟันปลาแบบไหนก็เนี่ยครับ เหมือนสลับเริ่มมีการชะลอตัว แล้วก็ตรงนี้เหมือนจะมี divergence ด้วยก็น่าสนใจครับที่เราจะ สวนงัด buy ตรงนี้ เนื่องจากว่าเป็น D point harmonic มี channel line ตัดผ่านด้วยมี divergence ทุกอย่างองค์ประกอบครบนะครับ อันนี้นะในระดับ day นะ ถัดมาเราไปดูใน time frame ย่อยกันบ้าง มีจุดไหนที่เราเล่นได้ไหม ใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ โซนที่น่า sell ส่วนตัวนะ ถ้าเราใช้ RTM เข้ามาช่วยนะครับ ตรงนี้เป็น hidden base ตรงนี้เรามองเป็น liquidity นะครับ เพราะฉะนั้นจุดที่เราจะรอ sell ก็คือแนวนี้นะครับ โอเคเนาะ ไป USD CHF นะครับ ตรงนี้ราคาเอาไม่อยู่นะครับ ทิ้งลงไปเลยครับ ก็โดน stop loss กันไป ทีนี้เรามาดูครับ USD CHF สามารถที่จะตี channel line ได้ไหม ดูทรงแล้วไม่น่าได้เลย ไม่มีมุมให้ตีเลย อย่างนี้ได้ไหม ก็สุดกรอบพอดี ตัวนี้ผมข้ามดีกว่าครับ ตัวนี้ไม่ค่อยสวย คือตรงนี้มองเป็น ABCD ได้นะ อาจจะเป็น D point ของ Harmonic แหละ เพียงแต่ว่าโซนมันไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่นะครับ โซนไม่สวย ข้ามดีกว่า ถัดมานะครับ USD JPY อีกไหม ไม่ได้ ได้แค่นี้ โอเค USD JPY ผมจะเห็นตำแหน่งนี้ครับ มันมี imbalance อยู่ นะครับน่าจะโซนนี้แหละ ตัดผ่าน Channel Line พอดี นี่ไปดูระดับ 8 ชั่วโมง นะครับ ยังไม่เจอเรื่องของ Price Pushing ไม่เจอของอะไร Harmonic ก็ไม่เจอ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้ก็ต้องรอก่อน นะครับรอให้ราคามีการฟอร์มตัวอีกสักระยะหนึ่ง แล้วเราค่อยมาดูกันนะครับ ว่าเขาจะ ลงมาที่แนวนี้ไหม หรือจะฟอร์มแบบไหน หรือจะขึ้นเลยอะไรเงี้ย นะ ตอนนี้ก็รอนะครับ UJ ถัดมาในส่วนของตัว Silver นะครับ ดูเด็กอ่ะ Silver ก็ตี Channel Line นะครับแบบนี้นะ ฟึบ ฟึบ โอเค ผมเห็นแนวนี้นะครับ มี imbalance แล้วก็มี channel line ตัดผ่านนะครับ ตัวนี้มองเป็น shark ได้นะครับ มองเป็น shark ได้ นะครับ X A B C D point นะครับ เพราะฉะนั้น silver ก็รอ sell ที่แนวนี้นะครับ แนวนี้ ส่วนใครที่จะใช้เนื้อหาของ ตัว RTM เนี่ย เราก็อาจจะ รอนิดนึงนะครับ รอนิดนึง ให้รอให้เขาใกล้โซนก่อนนะครับ เช็คว่ามี liquidity ไหมอะไรเงี้ย ส่วน 3 die เนี่ยมีนะครับ ตรงนี้มองเป็น 3 die ได้ เนี่ยได้ 1 ได้ 2 ได้ 3 เนี่ยอาจจะเป็นทรงนี้ก็ได้ นะครับสำหรับตัว silver นะ ถัดมาในส่วนของ ทองคำนะครับ ทองคำมาดูนิดนึง ก็จะเห็นว่ามันเบรกโซนมาแล้วอะเนาะ โอเค หลุดหมดเลยอะ Channel Line ตีไม่ได้แล้วอะ ไม่มีคือไม่มี Channel Line เลยอะไม่มี Channel Line เลย ทำไงดี เอาแบบนี้ได้ไหมอะ ปึ๊บ อย่างนี้ได้ไหม อ่ะก็น่าจะตีประมาณนี้พอได้นะครับ ถ้าเราตีอย่างนี้นะ โซนที่เรา จะรอเล่นเนี่ยคือตรงนี้เลยอ่ะค่อนข้าง อีกไกลอ่ะ ใจขาดไหม ตรงสวยนะ มี liquidity ด้วยเห็นไหม เป็น liquidity ทะลุผ่าน ตรงนี้เป็น supply ต่อนะครับ ตรงนี้ก็คือถ้าเราตี channel line แบบนี้นะครับ ก็คือตีชุดนี้ปุ๊บแล้วก็ย้ายขึ้นมาข้างบนเนาะ ตรงนี้ค่อนข้างสวยนะ เพราะว่าเราเห็นตำแหน่งนี้เห็นไหมครับ มันเป็น liquidity เพราะเนี่ยแนวที่เราจะเล่นคือตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันไกลมากนะครับ ไกลมาก เราใจขาดกันพอดีนะครับ เพราะพวกเราเนี่ยเป็นมนุษย์ที่ต้องการเทรดอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับ โอเค ถ้างั้นเราก็โอเคลองเป็น channel line แบบนี้ นะครับ โซนที่น่าสนใจนะครับ ก็จะมี ตรงนี้อันที่1นะครับ แล้วก็มีตรงนี้ที่2ที่มันกำลังจ่ออยู่นี่แหละ ซึ่งไอ้ตำแหน่งเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยผมก็ sell ไว้อยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเอาอยู่ไหม โอเคเนาะ เพราะว่า ตรงนี้มันมองเป็น liquidity ได้ครับ แล้วโซนที่น่าสนใจจริงๆคือตรงนี้ เพราะเนี่ยให้ไว้เป็นแผน 1 และแผน 2 นะครับ แผน 1 และแผน 2 นะ แต่ผมมา sell ลงมาแล้วนะครับ นะผมวาง stop loss ตรงนี้นะครับ แล้วก็ sell กันลงมาแล้ว ดูจาก Discord ก็ได้ครับ ตรงนี้เลย นี่ นี่เป็นบทวิเคราะห์ประจำวันนะครับ ที่ส่งให้สมาชิกนะ ส่งแล้วนะวันนี้ ทองคำใช่ไหม ตรงนี้ครับ อันนี้คือเรา sell กัน มาแล้วนะครับ sell กันมาแล้วเนาะโอเค นะครับ ก็ลุ้นครับว่าจะลงเลยไหมหรือจะยังไงโซนที่เราต้องระวังครับคือตรงนี้ เรามาระวังดีๆ เพราะว่าตรงนี้มันมองเป็นเขาเรียกว่าเป็นแนวรับแนวต้านได้นะ เนี่ยคนมันจะมารอ buy กันตรงนี้ครับเนี่ย อาจจะเป็นทรงลักษณะแบบนี้ก็ได้นะไม่รู้เว้ย เห็นแล้วว่าเนี่ยทองคำมีอยู่2โซน2แผนนะครับก็จะมีตรงนี้แผนที่1นะครับตรงนี้แผนที่2โอเคเนาะ harmonic มีไหมก็มีอยู่แล้วครับดูจากภาพแล้วเนี่ยเป็นได้แน่ๆตัวนี้พัก50เห็นไหมครับฟอร์มขึ้นมาจบในรูปแบบของตัว bat pattern เห็นไหมแต่ถ้าตรงเนี้ยเอาไม่อยู่นะครับก็จะมาจบอีกทีที่ตรงนี้ที่มันเป็น alternate bat นั่นเอง นะครับถ้าจบตรงนี้เป็น bat pattern จริงเราก็วัดเป้าเลยครับมีทั้งหมด2เป้านะครับเป้าที่1ที่ 38.2 ก็พอดีกับโซนนี้เลย นะครับเป้า2คือ 61.8 นะครับไม่แน่อาจจะเก็บ61ได้ก็ได้ไม่รู้ นะครับ โอเคเนาะไปดูฝั่งของคริปโต currency บ้างนะครับ ในส่วนของคริปโต currency เนี่ย แนวที่น่าสนใจก็จะอยู่ข้างบนเลยอะยังคือมันไปไหนมันไม่ไปไหนอะมันออกข้างซะมากกว่า ก็เลย ยังได้แค่ท่าเดิมอะ ตรงนี้นะครับฟอร์มขึ้นมาในรูปแบบของ ABCD นะครับแนวนี้ อันนี้ก็น่าจะพอๆกันนะ ABCD ด่วนตัวนี้พัก 61.8 เนี่ยครับ D point จบตรงนี้ มันอาจจะ วิ่งขึ้นมาประมาณนี้ครับ เนี่ย โอเคไหมทีนี้ถัดมาถ้าอยากจะ buy ใช่ไหมครับโซนที่น่าสนใจที่จะ buy นะ แนะนำตรงนี้นะครับ buy ขึ้นไป ตรงนี้สวยครับ เพราะว่าตรงนี้ผมมองเป็น liquidity เนาะมองเป็น liquidity ตรงนี้เป็นโซนนะครับสามารถที่จะ buy ได้ โอเคเนาะตรงนี้ก็มองเป็น liquidity ได้ เช่นเดียวกัน ครับเป็นโซนที่จะ buy คือแนวนี้ก็มี2แนว นะมี2แนว แผน1แผน2โอเคเนาะ ตรงไหนอีกอ่ะน่าจะประมาณนี้แหละ อ่ะโอเค ประมาณนี้ครับ หวังว่าทุกท่านจะ happy นะครับกับคลิปวิดีโอวิเคราะห์กราฟประจำสัปดาห์นี้นะครับ หากมีคำถามก็ พิมพ์ไว้ในช่องนะครับ ใต้คอมเมนต์ นะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่ ในครั้งหน้าครับ ส่วนใครที่สนใจคอร์สเรียนเราก็สามารถที่จะ สอบถามหรือทักเข้ามาได้ นะครับ ยังสอนอยู่ เหมือนเดิมเลย นะทั้ง Harmonic ทั้ง RTM ทั้ง Smart Money Concept นะ ในมูลค่าคอร์ส 10,000 บาทครับ ครบทุกอย่าง ให้ทั้งหมดเลย โอเคนะครับเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ